ฮัลโหลฮัลโหลได้ยังคะ โอเค
ยิ้ม
เฉย
อ้าวอีดอก เงียบกูอาจจะเฟกจริงก็ได้
ค่ะเฟคค่ะ
ไม่เคยเฟกนะ จริงหมด
ดีเนาะ
อุ้ยเชี่ย โดนน้าด่า
สวยฉันรู้มันไม่จริงแกไม่ต้องมาพูดหรอก
แกแดด
อีดอก
ตอแหลแรดดี
ดอกทอง
ดอกทอง ตบตบ
ด่า
กิ๊กสุวัจนีเอ้าทำไมอ่ะ
พี่บุ๋ม
บุ๋ม-รัญญา
เวลาได้ด่าเนี่ยแหละชอบที่สุด
ได้กรี๊ด ร้องไห้
เอาอันนี้คือ1 นาทีอุ้ยแต่แล้วแม่ต้องด่าแน่ๆเลยอ่ะ
เราเคยขับรถปิกอัพเราอยู่ในเลนที่ถูกแล้วแต่อีกเลนนึงอ่ะจริงๆเขาต้องไปตรงแล้วเขาดันเลี้ยวมันปัดตึ๊บปุ๊บขับตามเลี้ยวตามปั๊บแล้วก็บีบแตรตืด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 ให้เขาจอดแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน
ตอนที่โยนกุญแจรถใส่พุ่มกับตอนนั้นนัดไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ไม่ได้ใส่หน้าเขานะโยนลงพื้นคือเขาสัญญาว่าจะปล่อยเรา2 ทุ่ม
เด็กๆอ่ะเคยไปบูลลี่คนคนหนึ่งคือเราเป็นคนที่สมมติเราพูดอะไรสักอย่างอ่ะเราจะโมเข้าไปนิดนึงสมัยเด็กๆนะ
สิ่งที่ผู้หญิงทำตอนอายุ 20 เปิดประตูรถลงมา
เพื่อนก็ตั้งใจฟังเรามาเพราะเวลาเราบวกอ่ะคนมันจะสนุกใช่ป่ะอีนี่อยู่ดีเดินมาบอกเราว่าที่แกพูดมันไม่จริงมันพูดกับเราอย่างนี้เว้ยได้อีนี่มึงจะเล่นกูใช่ป่ะ
ไม่เข้าใจทำไมถึงแบบว่าไม่ตรงเวลากันเลยอ่ะ
มึงขับรถเหี้ยอะไรเนี่ยฮะมึงลงมาเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
อาละวาดลั่นโรงแรมมนเทียนเลยจำได้
สิ่งที่ทำคือแบบบอกมันนะชอบกินขี้มูกอะไรอย่างเงี้ยคือสมัยเด็กๆที่เด็กมาก
ไม่ต้องตกใจสัมภาษณ์
คือทำตัวบูลลี่เขาอะไรอย่างเงี้ยความพีคคือคนแม่งเชื่อเราเว้ยคนแม่งไม่คุยกับมันจริงวันหนึ่งเหมือนมันหายไปจากห้องชิบหายแล้วว่ะ
คือตอนนั้นไม่คิดอะไรแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมีเด็กผู้ชายลงคนหนึ่งลงมาพี่ครับผมขอโทษครับ
มันไม่ลืมเลยนะคุณรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ยังจำได้อยู่ว่าแบบว่า ทำไมเราถึงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เราออกไปอ่ะก็เจอมันนั่งร้องไห้อยู่แล้วสายตาที่มันหันมามองเราอ่ะเนี่ยแหละคือคำว่าเกลียดของจริง
อยู่ๆมันก็เหมือนแบบมีอะไรสักอย่างมาตบหน้าเราแล้วก็แบบมึงเป็นไรอ่ะแล้วหายไปโดยทันทีที่เขาขอโทษอ่ะเรารู้สึกถึงอานุภาพของคำว่า ขอโทษ มันมีพลัง
แต่ตอนนั้นมันเหมือนยังเด็กมากอยู่แล้วมันก็มันคือใช้อารมณ์แล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันเป็นใครด้วยมั้ง
แล้วสิ่งที่เราทำคืออะไรคือเราก็เข้าแบบเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วพอเพื่อนเดินมาเห็นว่าเราอยู่กับมันแล้วกราดหน้าด่าเพื่อนมึงทำอะไรเพื่อนทั้งที่เราเป็นคนเริ่ม
หลังจากนั้นน่ะชีวิตเปลี่ยนเลยอ่ะขอบคุณในยุคนั้นที่ยังไม่มีกล้องหน้ารถ
ได้กลับไปขอโทษ เขาไหม
ไม่ก็ถึงบอกไงว่าเสียดายมากเลยอ่ะแกตายไปแล้วอ่ะ
นะอายุเท่านี้เนาะปีนี้37แล้วว่าตื่นเต้น
ไม่มีค่ะไม่มีจริงๆเพราะพี่ไม่รู้ว่า คือพี่ไม่ได้พูดให้มันสวยหรู
เรากลัวความสูญเสีย เรากลัวความลาจากทั้งที่เรารู้ว่ามันเป็นกฎของธรรมชาติ
เรื่องครอบครัว กลัวแม่ตายมั้ง เห็นเราสนุกสนานอย่างเงี้ยอยู่กับครอบครัวเรานิ่งมาก จริงๆ objective ในชีวิตเราหลายๆอย่างอะขึ้นอยู่กับแม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแม่หรอก ก็ขึ้นอยู่กับแม่ ความแม่เลี้ยงเดี่ยวมาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามีกันอยู่สองคน เวลาเราสำเร็จอะไรเรารู้สึกว่าเขาจะได้รับสิ่งนั้น ไปด้วยอะเรารู้สึกความสุขทั้งหมดของเขาคือเราอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าถ้าไม่มีเขาชีวิตเราน่าจะ ลำบากและไม่รู้ทิศทางเหมือนกันเหมือนเวลาเราทำอะไรสักอย่างเขาจะเป็น thinking แรกๆของเราอะ
เราจะให้ความสำคัญกับทุกๆเวลาที่เราเจอคนที่เรารู้จักคนที่เรารักถ้าครั้งหน้าเราไม่ได้กลับมาเจอกัน มันควรจะเป็นคำพูดดีๆที่มันจะถูกทิ้งเอาไว้อะ เราไม่อยากที่จะแบบ พูดไม่ดีกับใครโดยเฉพาะคนที่บ้านคนในครอบครัวที่เราต้องกลับมาเจอใครเงี้ยเราจะแบบกอดฟัดพ่อแม่น้องชายตัวเองหอมเหมือนประหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่เจอกันเราจะไม่รู้สึกเสียดายว่าทำไมวันนั้นเราไม่ทำ
พี่แค่รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยพี่ได้เผชิญหน้ากับความสูญเสียเยอะหมายถึงว่าการจากไปของมนุษย์ทั้งที่รู้จักทั้งที่รักทั้งที่เกลียด
คือมันเคยมีช่วงใกล้ที่รู้สึกว่ามันใกล้เพราะว่าแม่แบบ เคยเส้นเลือดในสมองแตกอันนั้นมันใกล้สุดละ แต่เรารู้สึกว่าหลังจากนั้นอะเราทำทุกวันกับแม่เราอะดีจนถึงตอนนี้ คืออีฟวันหนึ่งแม่ไปก็คงแบบ ไม่ได้อยากคิดอะเราว่าเราไม่ได้อยากคิดขนาดนั้น มัน ก็คงยากอะแต่ว่า ไม่ค่อยได้คิด
ภาพสุดท้ายมันไม่เคยมีอยู่ในชีวิตพี่เพราะว่า มันจะไม่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราคิด เพราะภาพสุดท้าย มันไม่ใช่เราเป็นคนกำหนด พี่ก็เลยไม่เคยนึกถึงมัน